สวัสดีครับผมอาจารย์ลุงครับผมเพจสอนสร้างบ้านขายให้ได้จับเงินล้าน and Marketing ครับผมนะครับวันนี้นะครับอยู่กับอาจารย์เหมือนเดิมครับยืนอยู่ที่หน้างานเฟส 3 อำเภอพลขอนแก่นครับในพื้นที่ 3 ไร่ครับที่จะเนรมิตขึ้นทั้งหมด 17 หลังครับผมนะ ฉะนั้นมีนะครับ FC นะครับวันนี้ไลน์มาถามอาจารย์นะว่า เราจะสร้างบ้านเนี่ยในราคาเท่าไหร่ถึงจะนะครับขายดีครับอาจารย์นะครับตามประสบการณ์นี่ของอาจารย์นะครับที่ทำมานะครับทั้งอาคารพาณิชย์นะครับแล้วก็ทั้งเฟส1เฟส2นะครับอาจารย์ก็ทำมาทั้งหลายราคาแล้วก็หลายรูปแบบนะครับหลายพื้นที่นะครับ หลายทำเลนะครับฉะนั้นมันเลยกลายว่าอาจารย์ให้ไอเดียนะครับไว้แบบนี้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โหพี่พงศ์กดหนึ่งมาเลย ขอบคุณมากครับฉะนั้นนะครับอาจารย์เลยอยากจะมานะครับ ให้นะครับหลักคิดแบบนี้ สว่า เราเน่ะ สร้างนะครับ ราคานะครับไหนเนี่ยนะ จะขายดีมันขึ้นอยู่กับในพื้นที่เราก่อนนะครับข้อแรกคือในพื้นที่เราก่อน ว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยนะ มันมีกลุ่มลูกค้าเนี่ยนะครับ เยอะไหมถ้ามันมีเยอะก็นั่นแสดงว่าสมมุติว่าอยู่ในตัวขอนแก่นหรือระยองนะครับหรือชลบุรีพวกนี้นะครับ คือกลุ่มลูกค้าเนี่ยคือมันมีหมดเลยทั้งกลุ่มเงินเดือน 20,000 เงินเดือน 30,000 เงินเดือน 40,000 เงินเดือน 50,000 ครับมันมีเยอะไปหมดนะครับ มันเลยกลายเป็นว่าถ้าเรามีเยอะแบบนี้นะ เราก็สามารถที่จะสร้างนะครับ ไซส์ไหนราคาไหนก็ได้นะครับเพราะว่าสร้างมานี้กลุ่มลูกค้านี่ก็มีสร้างมานะครับไอ้สว่าสร้างราคานะครับ1.2 ล้านนะครับก็จะมี ลูกค้า1.2 ล้านถ้าสร้างไม่เกิน2 ล้านก็จะมีกลุ่มลูกค้านะครับ ไม่เกิน2 ล้านถ้าสร้างเป็นครับ2.5 ล้านถึง3 ล้านก็จะมีกลุ่มลูกค้าอยู่เพราะอะไรไหมครับคือ ลูกค้าเนี่ย มันมีเยอะนะมันมีเยอะเลยเราสร้างไหนก็ได้ขายได้ขายนะครับ แต่ทีเนี้ยนะ ถ้าเราคิดกลับกันว่าถ้าเราไปสร้างอยู่ในเป็นครับ อำเภอหรือว่าเมืองมันยังไม่ใหญ่มาก ทีเนี้ยมันเลยกลายว่าเราจะไปเอาเหมือนกับ เป็นในตัวจังหวัดหรือพื้นที่ความต้องการเยอะๆไม่ได้นะครับมันเลยกลายว่าให้ดูนะครับ ข้อที่2เนี่ย ให้ดูในพื้นที่ของตัวเองว่าเฮ้ยกลุ่มไหนเนี่ย มันมี สามารถที่จะขายออกได้เยอะที่สุดนะครับอย่างของเรานะครับ กลุ่มลูกค้าเงินเดือนนะครับไม่เกิน 20,000 นะไม่เกิน 20,000 เราก็สร้างบ้านประมาณสัก 1.5 ล้าน นะ หรือเงินเดือนสัก 25,000 ก็อย่าเกิน 2 ล้านเห็นไหม แบบนี้คือถ้าเกิดว่าอำเภอของเรามันคิดว่ามันมีประมาณนี้เราก็สามารถที่จะเอาแค่2ตัวนี้ ถ้าเราไปครับไปสร้าง3 ล้านพอไปสร้าง3 ล้านกลายเป็นว่ามันขายออกยาก นะมันเลยกลายว่าให้เราดูกลุ่ม ลูกค้าของตัวเองในพื้นที่ นะแต่ถ้ามันข้อแรกก็คือถ้าเราอยู่ในตัวจังหวัดแล้วแบบ มันมีความต้องการเยอะมีไอ้ลูกค้าเยอะทุกกลุ่มทุกอาชีพเลยนะทุกเงินเดือนเลย อันนั้นสร้างราคาไหนก็ได้ นะข้อ2นี่ก็คือให้เราดูในพื้นที่ว่าเราจะเอานะครับกลุ่มไหนนะครับแต่ถ้าอย่าง ของอาจารย์นะก็อยู่ประมาณ ไม่เกิน2 ล้านถึง2 ล้าน 5กลุ่มนี้คือ ก็จะเยอะหน่อยนะครับ พอเยอะปุ๊บมันก็ขายออกง่ายอย่างของอาจารย์เนี่ยนะครับราคาหลังเนี้ยนะครับไม่เกิน2 ล้านนะมันก็ขายออกง่ายนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า 2.5 ขึ้นไปของอาจารย์มันก็จะเริ่มแบบฝืดๆหน่อยแต่ถามว่ามีไหมมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอีกไซส์หนึ่งของอาจารย์ก็คืออยู่ประมาณล้าน กลางๆนะครับ ล้านกลางๆก็สามารถที่จะออกได้เนี่ยแบบเนี้ยนะมันเลยกลายเป็นว่าเวลาเรา จะสร้างนะครับอาจารย์ให้ ข้อคิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอากลุ่มเงินเดือนนะ 20,000 นะ เราก็ สร้างบ้านอย่าเกิน2 ล้าน ถ้า 25,000 ก็อย่าเกิน2 ล้าน 5เห็นไหม 30,000 ก็จะเกิน3 ล้าน นะ นี่ครับ เราก็เอาหลักของอาจารย์เนี่ยไปคิดดูนะไปวิเคราะห์ดูในพื้นที่ของเราว่าเฮ้ยมัน เราจะเอากลุ่มไหนนะมันมีลูกศิษย์นะครับของอาจารย์ พอดีไปจับกลุ่มลูกค้าผิดนะครับ คิดว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยนะครับ จะซื้อนะครับก็ไปครับก็ไปสร้างบ้านหลังเบิ่มเลยนะเนื้อที่ก็ ใหญ่โตมากนะครับแล้วพอเสร็จเรียบร้อยก็ไปสร้างบ้านพอสร้างบ้านเสร็จปุ๊บเนื้อที่เยอะบ้านเยอะนะครับแล้วก็ซื้อมาแพงมันก็ขายสูงพอขายสูงเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าเป็นครับ กลุ่มลูกค้าไอ้พื้นที่ที่เราไปอยู่เนี่ยก็คือมันเงินเดือนอยู่ประมาณนี้แต่เราไปสร้างบ้านอยู่ประมาณเนี้ยนะมันเลยกลายว่าขายยากนะครับฉะนั้น เอานะครับหลักของอาจารย์ไปคิดว่าเงินเดือนเท่านี้สร้างบ้านเท่านี้เท่านี้นะครับก็ลองย้อนไปดูนะครับก็ได้นะครับมันเลยกลายเป็นว่า เรา จะดูว่า ในพื้นที่เราอ่ะตัวไหน ลูกค้ากลุ่มไหนเยอะ ถ้ากลุ่มไหนเยอะก็กลายเป็นว่า เวลาเราสร้างบ้านออกมาแล้ว ตรงกับนะครับ ลูกค้านั่นมันก็ขายได้เร็วนะครับแต่ถามว่ามันมี ลูกค้า ทุกกลุ่มไหมมีครับนะ อย่างของอาจารย์เนี่ยเขาขายกันอยู่ที่3 ล้าน 2บ้าน2ชั้นเขาก็ขายได้แต่มันอยู่ในตัวเมืองแบบนี้ มันก็ถามว่ามีไหมมีแต่ก็นานๆได้ขายแต่อย่างของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เอาแบบกลางๆนะ เอาแบบกลางๆนะครับ ก็ บ้าน2 ล้าน นะไม่เกิน2 ล้าน ลูกค้าก็เงินเดือนไม่เกิน 20,000 แบบนี้นะครับก็เราเอาหลักของอาจารย์ไปคิดไปวิเคราะห์ดูได้นะครับผมโอเคครับผมนะครับฉะนั้นมาเลยกลายว่า บางคนเนี่ย ยังไม่รู้ว่า เราอ่ะจะ สร้างนะครับ บ้านเนี่ยแบบไหนรู้แต่ว่าเป็นครับรู้แต่ว่าอยากจะไปสร้าง นะอยากจะไปสร้างเฮ้ยไปซื้อที่ตรงนี้นะครับแล้วไปครับ ก็ขายไม่ได้ก็ไปต่อไม่ได้เพราะอะไรไหมคือเรายังไม่ได้ วิเคราะห์เลยนะครับว่าเฮ้ย ที่ที่เราจะไปซื้อเนี่ยนะ แล้วเราเนี่ยจะไปเอากับกลุ่มลูกค้าเนี่ยมัน balance กันไหมมันจะมีไหมนะครับแล้วก็ไปครับก็ไปเสียเงินซื้อที่ไปเลยพอเสียเงินซื้อที่เสร็จปุ๊บมันก็กลายว่าก็ขายไม่ได้พอขายไม่ได้มันก็ไปต่อไม่ได้แบบนี้นะมันเลยกลายว่าเราก็ต้องนะครับมีหลักการในการคิดสักหน่อยนะครับ โอเคครับผมนะ วันนี้นะครับเอาแค่นี้นะครับ พอหอมปาก หอมคอกันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์นะครับจะไปธุระกันนิดนึงครับผมเลยแวะมาทักทายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม